กสร คือกรมสวัสดิการและ คุ้มครองแรงงานกสร บริการแรงงานและ ผู้ประกอบการด้วยความเต็มใจ
ส่งเสริมแรงงานสัมพันธ์ เพื่อสร้างสรรค์เศรษฐกิจของไทย สร้างความปลอดภัย ลดอันตราย และอุบัติเหตุที่เกิดจากงาน จัดสวัสดิการแรงงาน สร้างความเบิกบาน
ไลฟ์สดตอบปัญหากฎหมายแรงงานนะครับ เป็นประจำทุกวันอังคารนะครับเอ่อสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสอง
ก สร คือกรมสวัสดิการและ คุ้มครองแรงงาน
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
กสร บริการแรงงาน และผู้ประกอบการด้วยความเต็มใจ